สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับวันนี้ test เครื่องรับดอกสว่านรุ่น 3-30 มิลแบบหัวเดียวนะครับตัวนี้ test ส่งคลองหลวงปทุมธานีนะครับบริษัทเมทรอน นะครับอ่ะโอเคแล้วเราได้ collet ตัวใหม่มานะครับตัวนี้นะครับหลังจากที่แกะแล้ว ก็จะมีชุดบล็อกนะครับแล้วก็ test ดอกสว่านขนาด 14 มิลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ถอดออกมาแบบนี้นะครับใส่ collet เข้าไปที่วงแหวนนะครับเอียงแล้วก็กดเข้าไป แจ๊บแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ตรงๆเข้ามาเลยนะครับ ตรงเสร็จแล้วก็เอาดอกสว่านเราใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปได้เลยโผล่มาสักนิดนึงแบบนี้นะครับทีนี้ก็ไป set tool กันนะครับ set tool ก็หมุนตั้งค่านะครับตัวนี้มาที่14มิลนะครับหมุนมาได้เลยครับ14มิลเมื่อ14มิลตรงกับ center แล้วนะครับเราก็ใส่ตัวบล็อกเข้าไป นะครับ บล็อกเข้าไปใส่ให้สุดนะครับบล็อกตัวนี้ใส่ให้สุดหมุนไปทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็เอาดอกสว่านเรา ดันชนตัว stopper ด้านหลังแล้วก็หมุนนะครับหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเช่นกันนะครับแล้วเราก็ขันล็อก set tool เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็จะไปรับนะครับไปรับเราก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไป ตรงๆเลยนะครับมันจะมี เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงตรงนี้นะครับ มันจะมีร่องนะครับจะต้องตรงกับร่องนี้แค่นั้นครับ มีร่องกระเดือยนะครับใส่ตรงๆเข้าไป กดเข้าไปไม่ต้องกดแรงนะครับกดนุ่มๆธรรมดา แบบนี้นะครับเวลาเรารับไปแล้วนะครับตัวที่1ครั้งต่อไปเราก็จะรับง่ายขึ้นนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเสียงหมด นะครับจนกระทั่งเสียงหมด พอเสียงหมดแล้วนะครับก็อีกด้านหนึ่ง นะครับใส่เข้าไปอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ จนเสียงหมดนะครับแล้วเราค่อยเอามาผ่า พอหมดแล้วนะครับเราก็เอามาผ่าตรงนี้นะครับมันจะมีเดือยเหมือนกันนะครับเดือยเอาไว้ผ่าร่องนะครับก็เอาร่องนี้นะครับให้ตรงกับเดือยนะครับมี2ด้านเหมือนกันก็ใส่ตรงๆเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุน แบบนี้นะครับหมุนไปได้เลย2ด้านนะครับ โอเคเมื่อผ่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับหลังจากที่เรารับเสร็จแล้ว นะครับก็จะได้สวยงามนะครับ ผ่าเสร็จเรียบร้อย center ตรงกันพอดีเดียเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับพร้อมใช้แล้ว นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ